ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Summoners War Chronicle นะครับ วันนี้ผมโชคดีนะครับว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับ ไปเปิดคัมภีร์ 3 ดาวสีขาวนะครับ ประมาณ 30 โลนะฮะ ซึ่งได้มาจาก quest เนี่ยนะครับ แล้วก็ได้การูด้าทองหรือการูด้าแสงมา ดังนั้นเนี่ยผมก็สามารถที่จะปลุกพลังการูด้าแสงเนี่ยของผมเนี่ยนะฮะได้แล้วนะครับ ตอนนี้ปลุกพลังไปแล้วนะครับ พลังของผมตอนนี้ก็เพิ่มนะครับเป็น 44,104 นะนี่ปลุกพลังไปแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้เนี่ย skill เนี่ยนะครับก็ครบทั้งหมดแล้วนะครับ skill แรกนะครับ skill cooldown ก็ 7 นะครับ แล้วก็ skill ในส่วนของการฟื้นพลังก็ 7 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับตัวไป ตอนนี้เราเล่นน้องออเบียอยู่เนาะแล้วก็จะเปลี่ยนไปน้องคีน่านะครับ คือเปลี่ยนไปน้องคีน่าเพื่อจะดูว่าโอเคก่อนหน้านี้ผมพลัง 180,000 กว่านะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยพลังผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าผมใช้การูด้าเป็นหลักที่น้องคีน่าด้วยนะครับ ก็จะลองดู CP ที่น้องคีน่านะครับ ตอนนี้ CP ที่น้องคีน่าก็ 190,248 นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะจากเดิมมันก็อาจจะเป็น 400,000 โทษที 180,000 ไปปลายแล้วแหละ แต่ว่าพออัพการูด้าปลุกพลัง 10 เนี่ยนะครับ ก็เพิ่มเป็น 190,000 แล้วเดี๋ยวผมจะไปตีตัวเลเว่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ในด้านนี้ผมมาตายเป็น 10 รอบเลยนะครับ เนื่องจาก CP ไม่ถึงหรืออาจผมจะเล่นไม่เก่งก็ไม่รู้นะครับ ตัวเลเว่นเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นธาตุไฟลักษณะเหมือนเป็นเอไซซินนะครับ เดี๋ยวมันก็มาตีตัวแล้วครับตัว minion หรือตัวผู้รับใช้ของเรา สักพักมันก็กระโดดมาตีเราเอาซะเฉยๆนะครับ บางทีผมตีไปเกือบตายแล้วนะครับ มันกระโดดมาตีตัวเราเนี่ยตายทีเดียวตายเลย หรือทีสองทีตายเลยเนี่ยก็น่าตกใจเพราะว่าพออ่าน skill มาแล้วเนี่ยมันมี skill ที่3อ่ะมีโอกาสที่จะฟันทีเดียวตายเหมือนกันนะครับ skill ของมันคือเป็นโอกาสที่มีโอกาสที่จะติดนะครับสถานะนั้นนะครับ ก็อันตรายนะครับตัวเลเว่นตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราตีตัวผีน้อยไปก่อนนะตัวลูกกระจอกไปก่อนนะ ตัวเลเวลนี้นะครับ skill น่าสนใจมากนะครับเป็น skill ที่มีความโกงพอสมควร แล้วก็ตัวมันเองมีค่าหลบหลีก เยอะนะครับแล้วก็ค่าความเร็ว นะครับมากพอสมควร การถ้าเราได้มาเป็นนะครับมาเป็นตัวผู้รับใช้หรือตัวเป็น minion เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยเราในการเก็บเลเวลได้ดีพอสมควรนะครับเพราะ skill โกงของมันคือนะครับตีไม่สน buff นะครับไม่ใช่ลบ buff นะไม่ใช่ลบ buff นะครับ ไม่ใช่ลดไม่ใช่ลบแต่ไม่สน buff นะครับนี่ข้อดีจริงๆทั้ง skill ที่1ซึ่งมีโอกาสที่จะติด skill ที่2ส่วน skill ที่3ติดแน่นอน นะครับ อ่ะไปดูกัน เจ้าตัวมาแล้วไอ้ตัวร้ายตัวนี้ นะครับ ก็กด skill เป็นนะครับ ร่วมกันตีนะฮะที่จุดเดียวคือ monster ตัวเดียวเพราะเรามีบอสตัวเดียวเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็จะใช้การูด้าล่อนะครับแล้วก็ตัวที่เหลือก็หลบๆไปด้านข้างนะฮะ นะครับ แล้วก็ใช้พลีทไฟตั้งเอาไว้ก่อนนะครับ เผื่อเอาไว้ heal การูด้านะครับแล้วถ้าเกิดไม่ทันจริงๆเรากดอมตะนะครับ นี่ก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะตีไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคแล้วเราก็อย่าไปเป็นเป้าให้กับตัวนะครับตัวเรเว่นนะครับ สังเกตการูด้าเราก็แกร่งขึ้นพอสมควรเพราะก่อนหน้านี้มันปลุกพลัง9นะครับตีประมาณ 4-5 ทีก็คือเลือดเกือบหมดแล้วก็สุดท้ายตายนะฮะสุดท้ายตาย เพราะเรา heal ไม่ทัน skill heal ของ คีน่ามาไม่ทันแล้วก็ทีมงานก็ heal กันไม่ทัน นะทั้ง 3-4 ตัวเรามี heal เกือบทุกตัวแล้วมี heal 3 ตัว นะครับ 1ก็คือตัวคีน่า2ก็คือตัวนะครับ ตัวมันเองนะฮะ มันก็ฮิวตัวเองได้ด้วยแล้วก็ฮิวพรรคพวกได้ด้วยของการูด้าเนี่ย นะครับแล้วก็ตัวพริตไฟเนี่ยทั้งฮิวทั้งอมตะเนี่ยนี่คือเป็นทีมที่ตีเก็บได้เรื่อยๆนะแต่เก็บไม่เร็วนะเพราะว่าเราไม่มีตัวสนับสนุนเราไม่มีตัว damage เลยนะนี่เลือดเกือบหมดแล้วเมื่อกี้การูด้าตกใจ นะเลือดเกือบหมดแล้วฉะนั้น skill ของคีน่าเนี่ยเรายิง skill ธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตีบ้างนะฮะแต่ skill 2 skill 3เอาไว้ heal นะฮะ ในกรณีที่ไม่ทัน skill ของทีมงานเนี่ยมันไม่ทันสักตัวเลยเนี่ยนะ ตัวคีน่าเนี่ย skill 2 skill 3ช่วย heal ดังนั้นตัวคีน่าจึงได้เปรียบนะครับ ตัวละครทุกตัวเลยนะตรงที่ว่าตัวมันเอง heal ได้ด้วยแล้วถ้าทีมงาน heal ก็คือแทบจะอยู่กันนานๆยกเว้นว่าบอสมันหนักจริง แต่บอสตัวนี้ค่อนข้างหนัก ถามว่าตีหนักไหมไม่หนักแต่มันตีเร็วมากนะฮะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเลือดหายเนี่ย ต้องระวังตอนนี้ตัวคีน่าก็ต้องหลบนะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยมันกระโดดมาตีคีน่าแต่เราหลบทันเดินหลบเดินหลบมันก็ตีตัวอื่นต่อ นะครับเกือบตายเกือบตายแล้วอย่าคิดว่าตายนะฮะลองดูกว่าจะตายนะ โอเคผ่าน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปเจออีกตัวหนึ่งผมก็ตกใจคิดว่าได้แล้วผ่าน มีอีกตัวหนึ่งแล้วเป็นตัวร้ายด้วย ก็แบบจะเข้าไปดีไหมเนี่ยกำลังสงสัยว่าจะเข้าไปดี นะอ่ะลองอมตะเข้าไปดีกว่านะ พอกดอมตะเข้าไปเนี่ยโอเคตีไปเนี่ยเฮ้ยมันบางนี่หว่านะพอมันบางซัดเลยนะครับ ก็ถือว่า นะสามารถที่จะนะครับ สู้ได้ตัวนี้นะครับตอนแรกคิดว่ามันจะเก่งกว่าไอตัว เรเว่นนะครับแต่ก็กลายเป็นว่าโอเคเราสู้ไหว นะก็ผ่านนะฮะ แล้วก็เข้ามาคุยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปรับ quest อีกสัก ประมาณ 2-3 quest เป็น quest แบบพูดคุยเนาะแล้วเราก็จะได้ตัวเรเว่นมาใช้นะครับ หลังจากที่ได้ตัวเรเว่นมาใช้เนี่ยผมจะเอาไปเข้าดัน บอสลม นะซึ่งเป็นดันเก็บธาตุเนี่ยธาตุลมนะฮะ นะ โอเคอันนี้ก็เราไปคุยนะครับ คุยแป๊บๆนะประมาณไม่เกิน2 นาทีเนี่ยนะ คุยกับคน2คน3คนเท่านั้นเองแล้วก็ได้ตัวเลเว่นมาใช้ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะไปลงบอสลมเนาะ บอส ธาตุลมนะครับ ซึ่งมันจะ drop นะฮะตัวธาตุเอาไว้ในการอัพตัว minion นะครับที่เป็นธาตุลมทุกตัวเลยนะครับ ต้องใช้ นี่ก็คุยไปนะฮะ วิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวตัว skill ของเลเว่นเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ดีใจนะครับ อารามดีใจลืมกดนะครับ ลืมกด F ทำให้มันค้างอยู่นาน โอเคมาละ นะ เดี๋ยวมันดียังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันเนี่ยนะครับในส่วนของ skill เนาะ นะครับได้มาเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับ โอเคนะครับ skill หนึ่งของตัวเลเว่นก็คือโจมตี2ครั้งสร้างความเสียหายเพิ่มเติมโดยไม่สน buff ไอ้ไม่สน buff เนี่ยมีโอกาส 25% นะที่จะไม่สน buff นะครับแต่ว่าในการโจมตีต่อครั้งเนี่ยมัน 40% ตามความเสียหายของ Attack นะครับ ก็หมายความว่าเราจะใช้ rune Attack ด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับการตี skill หนึ่งเนี่ยมันอ้อมไปด้านหลังของศัตรูนะแล้วมันก็ตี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 ไปนะฮะ skill ที่2นะครับกระโดดประชิดศัตรูนะฮะ โจมตีไม่สน buff เพิ่มหลบหลีกแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีอันนี้ก็นะฮะโจมตีถี่ๆด้านหน้านะครับ นะฮะ เพิ่มระดับ2หลบหลีก10วินาทีความเร็วโจมตีอีก10วินาที นี่ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ skill ที่3กระโดดถอยหลังนะครับ โจมตี2ครั้งลักษณะเป็นลักษณะปล่อยพลังดาบออกมาครั้งแรก 69.2% ของ Attack ไม่สน buff นะครับเป้าหมาย ครั้งที่ตัวทีนี้เป็นครั้งที่ 2 138% ของ Attack ไม่สน buff เป้าหมาย ดังนั้นถ้าเป็นของ Attack เนี่ยเราสามารถที่จะอะไรครับ เราสามารถที่จะใช้ rune Attack เพิ่มได้ มันยิ่งใส่ rune Attack เพิ่มเนี่ยมันก็จะยิ่งอะไรครับแรงขึ้นนะครับ เลเวลตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ เป็นสายลอบสังหาร นะครับ ได้รับจาก quest สมุดนะครับ rune ที่แนะนำก็ใช้หลบหลีกก็ได้ เพิ่มความเร็วโจมตีก็ได้ ถ้าเราคิดว่าเราแรงพอแล้ว แต่ถ้าคิดว่าเลเวลเนี่ยมัน rune มันดีตัวมันหลบแล้วเนี่ยเราเพิ่ม Attack ไปเลย แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีก็ได้ นี่จะเข้าดันลมนะครับ ใช้ 3 ตัว ตัวเลเวลเนี่ยเลเวล50 ยังไม่ปลุกพลังเลยนะครับ ลองเข้าไปดู นะครับ ดันลมตอนแรกคิดว่าจะธรรมดาเพราะผมไม่ได้เล่นดันลมเลยนะจนกระทั่งเลเวล50 ผมก็ไม่ค่อยเข้าดันลม เพราะว่าไม่ได้ปั้นตัวลมสักเท่าไหร่ยกเว้นพิกซี่นะฮะ นี่ก็ใช้ อมตะเข้าไปนะฮะ เอาวิ่งหลบบ้างอมตะก็หลบนะฮะเพราะว่าอมตะก็ stun ฮะสังเกตนะฮะ ตรงนี้ตีไม่เข้าเลยตีเข้าอยู่ครั้งเดียวเนี่ยเพราะเลเวลมันตีไง เลเวลมันตีธรรมดาก็เข้า แต่โอกาส 25% ที่จะไม่สน buff นะเนี่ยไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย ตียังไงก็ไม่เข้านะฮะสังเกตตัวเลขไม่ขึ้นเลย ขึ้นเป็นบล็อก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 ตลอดนะฮะตัวเลขไม่ขึ้นเลยตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวพอเลเวลใช้ skill ที่ 2 ถ้าสังเกตดูนะฮะ ตัวเลขจะลดจาก 9 เป็น 8 เลยนะฮะลดเป็น 8 เลย นะ หลบนิดนึงนะฮะหลบนิดนึง พอตีไปก็เนี่ยเส้น482ฟันธรรมดานะฮะ ฟันธรรมดาเมื่อกี้นี้ นะครับ โอกาสที่จะติดฟันธรรมดามัน20แต่พอเนี่ยเข้าเต็มๆเพราะว่าอะไรครับเราใช้ skill 2เนี่ย นะแล้วจากนั้นก็ฟันธรรมดาไปกดไปกดไปกดไปโอกาส 25% หมายความว่าตี 4 ครั้งโอกาสที่จะติด 1 ครั้งนะฮะ ก็ตีไปนะฮะตีไป จะบอกว่าถ้าช่วงสุดท้ายเราฆ่าไม่ทันเนี่ยบอสตีแรงนะฮะ ทีเดียวตายเลย นะถ้าเราโชคดีนะ skill ของอมตะมาเนี่ยก็จะง่าย แต่ถ้าเกิด skill อมตะไม่มาเนี่ยเราเหนื่อยนะฮะอันนี้เราก็ยังตีเข้าอยู่นะต่อให้บอสมันคลุ้มคลั่งเนี่ยนะฮะแต่ว่าเราโดนแรงแล้วนะตอนนี้ โชคดีที่เรามีพิกซี่นะฮะพิกซี่มัน buff อะไรครับ buff โล่นะฮะ buff โจมตีให้เราเนี่ย มันก็ป้องกันเราได้ในระดับหนึ่งนี่ถ้าไม่มีพิกซี่ทีเดียวหายไปแล้ว แล้วถ้าไม่มีพลีทเนี่ยที่ให้อมตะเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่แจกฟรีแต่ว่ากว่าจะได้มาฟรีๆเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรแต่ถ้าได้มาแล้วผมดูว่ามันก็คุ้มนะ เพราะหนึ่งตัวมันก็ นะโจมตีเร็วนะครับแล้วก็โจมตีถี่แล้วก็ไม่สน buff นะครับหมายความว่าถ้าเล่นกับบอสเนี่ยได้ทุกบอสเลยนะ ถ้าเป็นตัว minion ตัวอื่นอาจจะเป็นการลด buff นะ ขโมย buff นะครับแล้วก็ลบ buff บางตัวนะครับ เนี่ย แต่ว่าตัวนี้คือมาเหอะจะ buff อะไรฉันไม่สนฉันตีเข้าแน่นอนนะ นี่ก็เข้าทีละนิดนะฮะจาก 10 ตอนนี้เหลือ 5 แล้วนะฮะ ก็ตีไปนะ เนี่ยสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้เวลาเหลือ 2 นาทีนะฮะตอนนี้มันเหลือ 5 แล้ว นะเหลือ 2 นาทีแต่ว่าเลือดของบอสเนี่ยเหลือ 5 แล้ว นะครับ ก็ฟันไปเรื่อยนะครับฟันไปเรื่อยนะฮะบางคนอาจจะใช้ตัวอื่นเนี่ยแล้วก็ไปได้ไกลกว่านี้แต่เนื่องจากว่าผมเองอ่ะไม่ค่อยได้ลงดันบอสลมตัวนี้เลยนะฮะ ดันเจียนตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ลงเลยก็เลยปล่อยไว้ที่นะครับระดับต่ำๆอยู่นะฮะ พอเราปั้นพิกซี่ตัวเดียว ได้จากนะครับทรัพยากรที่ตอนที่เล่นเนี่ยมันก็ปั้นไปถึง 10 แล้วอะแทบไม่ต้องลงดันเลยนะแต่อันนี้ไม่ดีนะถ้ามีโอกาสลงให้ลงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราได้รู้ทักษะของบอสที่ผมไม่รู้ นะครับก่อนหน้านี้คือแทบไม่ค่อยได้เข้าก็เลยไม่รู้ว่ามันมี buff ที่เป็นอมตะคือตีเราตีไม่เข้าอยู่นะฮะ จะเรียกว่า buff อะไรล่ะทีนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ารู้แต่ว่าตีแทบไม่เข้าเนี่ยบล็อกตลอดเลยนี่ถ้าไม่มีตัวนะครับตัวเลเว่นเข้ามาเนี่ย เล่นจบนะฮะจบหมดเวลาก็ฆ่าบอสไม่ตายแล้วบอสช่วงหลังจะตีแรงขึ้นนะฮะช่วงเวลาใกล้จะหมดเนี่ยจะตีแรงขึ้นเนี่ยทีเดียวจากเดิมที่มี buff ป้องกันแล้ว บอสโจมตีเข้าน้อยเนี่ยกลายเป็นว่าบอสพ่นแสงทีเดียวเนี่ย พ่นพิษออกมาทีเดียวตายเลยนะฮะอันนี้ต้องระวัง นะครับเล่นกับตัวนี้ก็ต้องใช้ตัวขโมย buff ตัวลบ buff มาช่วยนะครับ มันก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับที่ผมไม่มีเลยมีแค่เลเวลแค่ไม่สน buff เช่นตัวที่ตีเข้าตัวเดียวก็คือตัวของเลเวลตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นการรอจังหวะของบอสมั้งฮะถึงจะตีเข้าได้นะฮะ ก็ลองดูนะฮะตัวนี้น่าสนใจนะแต่ว่าฝากทุกคนนะใครที่จะไป สมุดตัวสุดท้ายของก็คือเลเว่นเนี่ยนะครับ อัพตัวละครให้หนาที่สุดนะครับให้ตีแรงที่สุดเพราะว่าเลเว่นตีแรงแล้วก็อัพตัวเราหลบให้ดีเพราะว่า พอมันใกล้ตายมันกระโดดมาตีเรานะฮะ บางทีเราก็ตายเอาง่ายๆเหมือนกันนะฮะ พอตายปุ๊บเราก็ลุกขึ้นยืนบอกชี้หน้าจอคอมพิวเตอร์บอกไอ้ขี้โกง <laughs> นะเพราะว่ามันจะตายอยู่นิดนึงไงว่ามันไม่ตายอ่ะมันฆ่าเราตายในดาบเดียวอย่างเงี้ยอันตรายเหลือเกินอันนี้ก็จบในส่วนของนะครับตรงนี้ก่อนนะฮะก็วันนี้สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ